นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวเทคโนโลยีทั่วโลก nubia ทำให้เราแปลกใจอีกครั้งโดยเปิดตัวสมาร์ทโฟน Z แปดสิบ Ultra ที่มีคุณสมบัติที่เหนือกว่าเฉพาะของและทรงพลังอย่างยิ่งใหญ่ Z แปดสิบ Ultra การเติบโตของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม Z แปดสิบ Ultra ถือเป็นการเติบโตของแบรนด์ nubia ในเรื่องของสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ทรงพลังที่สุดของ Qualcomm และมีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย ตัวเครื่องแบนเรียบและมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า Z แปดสิบ Ultra ได้รับการออกแบบให้มีตัวเครื่องที่แบนเรียบทั้งด้านหน้าและหลังมีความบางเพียง แปดจุดหก มิลลิเมตร และหนักเพียง สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมเป็นตัวเครื่องที่เหมาะสำหรับการใช้งานในแบบสะดวกสบายและมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า ที่ช่วยป้องกันตัวเครื่องในน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนาน สามสิบ นาที และน้ำแรงดันสูงที่อุณหภูมิสูงสุด แปดสิบ องศาเซลเซียส มีสีตัวเครื่องให้เลือก สี่ เวอร์ชันคือ Phantom Black Condensed Light White Starry Night Collector S Edition และ Lotian Limited Edition ที่มีลักษณะและความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกัน จอเต็มสุดงามและผลิตโดยโบ ด้านหน้าตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์แบบเต็มจอ Full Display ที่มีขอบจอที่บางมากและไม่มีส่วนเว้นใดๆทำให้การใช้งานจอเป็นเรื่องสนุกสนานมากขึ้น จอรุ่น เอ็กซ์ สิบ ขนาด หกจุดแปดห้า นิ้วที่ผลิตโดยโบผู้ผลิตแผงหน้าจอรายใหญ่ของประเทศจีน มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุด ห้า เค และมีคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย รองรับ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การแสดงภาพเคลื่อนไหวของภาพนุ่มนวลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีอัตราตอบสนองต่อการสัมผัสหน้าจอสูงสุด เก้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานหน้าจอเป็นเรื่องสบายๆ และมีความเร็ว รองรับค่า สี่สิบ บิต และมาตรฐาน สี ดี ซี พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าจอ ทำให้สีภาพที่แสดงขึ้นมามีความสวยงามและเป็นธรรมชาติ ลดความสว่างอย่างรวดเร็วด้วยความถี่สูง สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานหน้าจอในแบบสะดวกสบายมากขึ้น และมีความสว่างสูงสุด สองพัน นิตส์ ทำให้การใช้งานหน้าจอในแบบสว่างสวย มีกล้องเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลใต้แผงหน้าจอ และเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือใต้แผงหน้าจอ ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องสะดวกสบายและปลอดภัย ศักยภาพจากชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ด้านการประมวลผลได้ใช้ศักยภาพจากชิปเซ็ตเรือธง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี สาม นาโนเมตร และมีความเร็วสูงสุด สี่จุดหกศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งได้รับการยกระดับประสิทธิภาพกราฟิกและการประหยัดพลังงานให้สูงขึ้นจาก Snapdragon แปด Elite Gen สี่ เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างชัดเจน ชิปเซ็ตดังกล่าวทำงานร่วมกับ แรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความเร็วสูงความจุสูงสุด สิบหก จี บี และ Storage ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง ความจุสูงสุด หนึ่ง ที บี บนซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ Nebula สอง ที่พัฒนาบนพื้นฐานของระบบ Android สิบหก แบตเตอรี่ใหญ่และความสามารถในการชาร์จไฟ นอกจากนี้ยังได้รับการติดตั้งแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย mAh ซึ่งรองรับการชาร์จไฟเร็ว เก้าสิบ วัตต์ ชาร์จไฟไร้สาย แปดสิบ วัตต์ และจ่ายพลังงานให้อุปกรณ์อื่นได้รวมถึงรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ และ เอ็น เอฟ ซี ลำโพงคู่และพอร์ต ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen หนึ่ง ระบบกล้องระดับไฮเอนด์และอุปกรณ์เสริมการถ่ายภาพ Z แปดสิบ Ultra เป็นเพียงรุ่นเดียวในซีรีส์นี้มาพร้อมระบบกล้องระดับไฮเอนด์ที่ได้รับการอัปเกรดกล้องหลักมาใช้เซ็นเซอร์ภาพ OmniVision Leica เก้าร้อยเก้าสิบ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง สาม นิ้วพร้อมระบบกันภาพสั่น โอ ไอ เอส Optical Image Stabilization และรูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดห้า เสริมด้วยกล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบห้า นิ้ว มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด และกล้องซูมแบบ periscope ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วนสอง นิ้ว ถ่ายภาพแมคโครได้ในระยะ สิบห้า เซนติเมตร ระบบกันภาพสั่น โอ ไอ เอส และรูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ นอกจากนี้ nubia ได้เปิดตัวอุปกรณ์เสริมการถ่ายภาพ Professional Photography Kit สำหรับ Z แปดสิบ Ultra ซึ่งประกอบด้วยเคสเสริมที่ผลิตด้วยวัสดุหนังและไทเทเนียมพร้อมปุ่มควบคุมการถ่ายภาพที่ให้ความรู้สึกคล้ายกล้องจริงมากๆ ขั้วต่อ เทอร์โมทีสำหรับเลนส์เสริมและฟิลเตอร์อะแดปเตอร์ที่ช่วยให้ติดตั้งฟิลเตอร์กล้อง หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ราคาและการวางจำหน่าย nubia ได้วางจำหน่าย Z แปดสิบ Ultra ที่ประเทศจีนแล้วพร้อมราคาดังนี้ สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท สิบหก จี บี อ หนึ่ง ที บี ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี Starry Night Collector S Edition ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี Luo Tianyi Limited Edition ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี Starry Night Collector S Edition ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แต่นี่เป็นราคาที่วางจำหน่ายในประเทศจีน เมื่อมาถึงประเทศอื่นๆ อาจมีการปรับราคาใหม่ คำถามที่เกิดขึ้น คุณคิดว่า Z แปดสิบ Ultra จะมีการตอบแทนต่อสมาร์ทโฟนในระดับนี้ในประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะมีการตอบแทนต่อสมาร์ทโฟนในระดับนี้ในประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะมีการตอบแทนต่อสมาร์ทโฟนในระดับนี้ในประเทศไทยหรือไม่ คุณคิดว่ามันจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยหรือไม่